เดี๋ยวเราจะตีน้องให้ฟูก่อนนะคะ โอเค น้องฟูแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล ลงไป ก็จะตีให้เนยขึ้นฟูแล้วก็ขาว สีขาวขึ้นนะคะ พอน้องขาวขึ้นฟูขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ปัดโถหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป แล้วก็ตีต่อด้วยสปีดกลางนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ปัดโถหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มันญี่ปุ่นนะคะ ลงไป นี่ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมอีกให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ปัดโถก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งลงไป ในนี้ก็จะมีนมผง เบกกิ้งโซดา แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวร่อนลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่นมผงแล้วก็เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตีอีกรอบ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ ก็คือใส่ได้ตามชอบเลย ใครชอบมากชอบน้อยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำให้น้องสุกก่อนนะคะ เอาเข้าในเตาอบประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบองศาสิบนาทีก็ถือว่าได้แล้วค่ะ เราจะเอาใส่น้องใส่ลงไปแล้วก็ใช้วิธีตะล่อมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็จะใช้วิธีตะล่อมน้องให้ เข้าไป แบบนี้ แค่นี้นะคะ ก็ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกันค่ะ ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาสักสิบห้านาที ไปกันเลยค่ะ